อ้าวคอยดู ใครแตะลูกกูคอยดูแล้วกันจะได้รู้ฤทธิ์คุณนายทองใบเจ้าแม่โรงน้ำปลาระยองเว้ย ลองสิเว้ยเอามาลอง เอาสิ น่ารักจังเลยคนดีอย่ากับมันไปเลยอย่านะ
โอ้ย
อืม อืมอืม อืม โอ้ ฟังแม่ดีๆนะ ฟังแม่ดีๆนะ ไม่เป็นไรเลยลูกเราถือว่าเราน่ะโชคร้ายลูก มันมันมีพายุผ่านเข้ามาหาเราอีกลูกหนึ่งไงลูกแล้วพอพายุมันผ่านไปนะลูก ฟ้ามันก็จะสดใส แล้วเราแม่ลูกก็ มาหัวเราะด้วยกันยังไงใช่ไหม
ไม่ไม่หนูไม่ทิ้งให้แม่อยู่คนเดียว
นี่ ฟังนะ หนูไม่ได้ทิ้งแม่เราไม่ได้แยกจากกันเราห่างกันแป๊บเดียว สัญญา ว่าแม่เคลียร์ทุกอย่างที่นี่เรียบร้อยแล้วแม่จะตามไปหาหนู
แม่สัญญาแล้วแม่ต้องทำตามนะแม่
ทำสิหนูก็รู้ว่าแม่รักหนูที่สุดใช่ไหมลูกแม่ไม่ทิ้งหนูนะลูกนะ คนดีไปไป
จิ๊บ หนูจ๋า พ่อขอโทษ
เออ แล้วหนูสองคนเนี่ยเคยเห็นไหมลูกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาหาน้าสายเนี่ยกี่คน
หนูจ๋าเคยเห็นค่ะสามคน
โอ้โห
แต่จิ๊บเคยเห็นเป็นสิบกว่าคนเลยนะครับ
สิบคนเลยเหรอลูก โอ้โห นี่ก็แสดงว่ายายสายเนี่ยมันคงขายที่ดินของแม่ไปตั้งหลายสิบแปลงนะ
พ่อขอโทษ ที่พ่อเป็นพ่อที่ไม่ดี
และสโนไวท์ก็ได้ครองรักกับเจ้าชาย ส่วนคนแคระทั้งเจ็ดก็แคระขนมครกต่อไป แม่เคยใช้กับแม่มันได้ผลมาแล้ว <laughs> ใช้กับลูกก็ไม่น่าพลาด ฝันดีนะลูก
พ่อไม่สมควรจะเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของใคร แต่พ่อก็รักลูกนะ จิ๊บ หนูจ๋า พ่อรักพวกหนูนะ พ่อขอโทษ พ่อขอโทษ
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง
พี่จี๊บ หนูจ๋าคิดถึงคุณพ่อ
สักคนที่
คุณพ่อจะคิดถึงพวกเราสองคนไหม
จริง อยู่ไหนทำไมไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว
คุณพ่อต้องคิดถึงพวกเราสิ เพราะคุณพ่อรักพวกเรา
ความรักที
แล้วเมื่อไหร่คุณพ่อจะก่ลับมา
ได้มา ไม่เคยมีตัวตน คนรักแค่สักคน ไม่มีวัน เป็นจริง ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน